ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่ากัน หรือว่าวิชามวยนั่นเอง วิชามวยเนี่ยเป็นวิชาที่มีรายละเอียดค่อนข้างมากเลย ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยผมจะขอพูดแบบสั้นๆ พูดเฉพาะพื้นฐานเบื้องต้น แล้วก็ความเข้าใจเบื้องต้นก็พอนะครับ จะยังไม่พูดถึงการ ฝึก ใดๆ ทั้งหลายทั้งปวง ตั้งแต่การออกหมัดเชิงละเอียดลึกซึ้ง แล้วก็การใช้ขาเชิงละเอียดลึกซึ้งนะครับ พูดแค่เรื่องว่าเราจะส่งแรงยังไง แล้วก็ข้อควรรู้ในการฝึกวิชามวยก่อน เริ่มกันเลยนะครับ ในการฝึกวิชามวยเนี่ยเราจะต้องรู้กันก่อนว่า วิชามวยกับวิชาอาวุธ เป็นสิ่งที่เหมือนแต่ก็แตกต่างกันนะครับ วิชาอาวุธเนี่ย อาวุธเป็นเหมือนสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ตัวผู้ใช้เนี่ยได้รับความบาดเจ็บเสียหายน้อยลง แล้วก็ใช้ทักษะที่มากยิ่งขึ้น มันก็คือว่าในกรณีที่เราใช้อาวุธนะครับ คนที่มีสรีระตัวเล็กกว่า หรือว่าคนที่มีแรงน้อยกว่าเนี่ยก็สามารถจะเอาชนะคนที่ตัวใหญ่กว่า แล้วก็มีแรงมากกว่าได้ ขอแค่คุณมีระยะที่ดี แล้วก็สามารถที่จะฝึกทักษะการใช้อาวุธนั้นๆ ได้อย่างถึงขั้น เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยในการใช้อาวุธนั้น สมมุติว่าร่างกายอยู่ที่ 30%เนี่ยแต่ว่ามีทักษะถึง 70%เนี่ยอาจจะสามารถชนะอีกฝ่ายที่ตัวใหญ่ๆกว่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีทักษะที่มากกว่าเขานะ แต่กลับกันพอเป็นวิชามวยเนี่ยวิชามวยเป็นวิชาที่ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนนะครับ ขอให้เรารู้เอาไว้เลยว่า ยังไงต้องมีการปะทะเกิดขึ้น แล้วในการปะทะนั้นเนี่ยก็เท่ากับความเจ็บตัวนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่ใช่วิชาที่มีเพียงทักษะอย่างเดียวก็จะสามารถเอาชนะได้นะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีทักษะควบคู่กับร่างกาย เราเคยดูกันใช่ไหมครับว่าทำไมรายการแข่งขันมวยต่างๆเนี่ยเขาถึงต้องมีค่าน้ำหนักแล้วก็พวกค่านงค่าน้ำด้วย มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เพื่อเป็นความแฟร์ในการต่อสู้ด้วย แน่นอนความสูงแล้วก็น้ำหนักตัว แล้วก็มัดกล้ามเนื้อทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมีผลทั้งหมดเลยสำหรับวิชามวย เพราะว่าสมมุติเรามีทักษะ เรามีเทคนิคที่แพรวๆมากกว่า แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเก่งพอประมาณนะครับ เรียกได้ว่ามีพื้นฐานดี แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเทคนิคที่มันแพรวๆมาก แต่เขามีร่างกายที่กำยำแล้วก็แข็งแรงกว่าเรา เรียกได้ว่ามากกว่าเราเยอะเลย หรือว่าอาจจะมากกว่าเราพอสมควร แต่คนที่มีทักษะมากกว่าเนี่ยอาจจะสู้กับเขายากก็ได้ เพราะว่าเราคิดภาพเราต่อยต่อยเตะๆเขาไปเนี่ยเขาก็อาจจะโดนบ้าง เจ็บบ้างแล้วก็จุกบ้าง แต่ว่าเขายังทนไหว แต่ถ้าเกิดว่าเขาออกแรงมานะครับซัดโดนเราแค่ทีสองทีเนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บหนักกว่าเขา แล้วก็จุกหนักกว่าเขาก็ได้ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราแข็งแรงน้อยกว่าเขา ดังนั้นเนี่ยคนที่จะฝึกศิลปะการต่อสู้ด้วยมวยหรือว่ามือเปล่า ผมจะขอบอกเลยว่า ขอให้ก่อนนำไปใช้คิดดูให้ดีครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะคิดพิจารณาหาทางเลือกอื่น ว่ามันมีทางเลือกอะไรให้เราบ้างในแต่ละสถานการณ์ อย่าเพิ่งมุ่งหวังว่า ในสถานการณ์นี้เราจะเอาวิชามวยไปต่อสู้เลย เพราะในความเป็นจริงมันจะไม่ง่ายอย่างนั้น ในส่วนของการฝึกนั้นก็ต้องเริ่มมันก่อนว่าวิชามวยเนี่ยเป็นวิชาที่อยู่ในหน้าจอโทรทัศน์หรือว่าหน้าจอสื่อต่างๆ ให้คนดูเนี่ยได้เยอะที่สุด ดังนั้นเราจะเห็นภาพ ในการฝึกวิชามวยเนี่ยอย่างหลากหลายเลย แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าวิชานั้นดีวิชานั้นไม่ดีใช้งานจริงได้ใช้งานจริงไม่ได้ ผมอยากจะขอย้ำตรงนี้ว่า คนที่จะฝึกวิชานี้นะครับ อย่าไปดูถูกวิชาชาติใดหรือสายใดโดยเด็ดขาด เพราะจริงๆแล้วเนี่ยทุกๆวิชานะครับเขามีความเป็นมาแล้วก็เป็นไปในการใช้งาน รวมถึงมีความใช้งานที่ยากง่ายแตกต่างกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้งานเป็นแล้วเนี่ยทุกๆวิชาก็มีความโหดในแบบของตัวเองเช่นกัน สุดท้ายก็เลยกลับมาสู่ จุดเริ่มต้นที่ว่าคนใช้เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ศิลปะการต่อสู้นั้นๆแพรวๆขึ้นมาได้ อย่าไปดูถูกใครหรือว่าวิชาอะไรของใครเด็ดขาด เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวคนใช้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัววิชานะครับ ก็ผมเนี่ยจะตั้งท่ามวยแบบนี้นะครับ คือในการตั้งท่ามวยของผมเนี่ยเริ่มต้นก่อนเลย รักษาจุดศูนย์กลาง balance ร่างกาย เพราะว่าถ้าเกิดเรามีการทิ้งน้ำหนักเทไปข้างหน้า หรือเทไปข้างหลังที่มากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การ footwork ของเรา หรือว่าการบิดตัวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะคล่องแคล่วได้เท่าที่มันควรจะเป็น การรักษาจุดศูนย์กลางร่างกายเนี่ยก็คือ แม้วิชามวยใช่ไหมครับ แม้เราอาจจะต้องมีการบิดหลบบล็อก มีการเอนหลัง มีการมุดหลบอย่างไรก็ตามเนี่ย แต่จุดศูนย์กลางร่างกายเราก็ยังจะต้องคงไว้ที่จุดศูนย์กลางตามชื่อเลย ไม่ปล่อยให้มันเอน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเอนปุ๊บเวลาที่เราต้องการจะขยับตัวเนี่ย มันจะรู้สึกติดติดขัดขัด ต่อมาก็คือในเรื่องของการตั้งท่า การตั้งท่านะครับ บางทีแล้วเราอาจจะเคยเห็นทั้งแบมือแล้วก็กำมือ ของผมเองจะเป็นการกำมือ แต่ว่าเราจะกำไม่ให้มันแน่นมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากำแน่นมากๆเนี่ย เวลาที่เราต้องการที่จะจับปัดบล็อกเนี่ย บางทีเราเห็นจังหวะแต่เราแบไม่ทัน หรือว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแปลกๆ เวลาที่เราจะแบไปจับแบไปกำนะครับ ดังนั้นให้เราเตรียมพร้อมที่จะสามารถคลายมือออกไปจับบล็อกหรือว่าปัดได้ แต่สาเหตุที่ผมจะไม่แบแบบนี้เนี่ย เพราะว่าในสถานการณ์การต่อสู้จริงนะครับ แน่นอนชีวิตประจำวันนี้เนี่ย คนที่จะสนใจศิลปะการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างน้อย และคนที่จะฝึกฝนจนใช้ได้จริงเนี่ยก็ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ แต่เราอย่าพึ่งเข้าข้างตัวเองแบบนั้นนะครับ ผมอยากจะบอกว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยเราควรจะมีการจินตนาการแล้วก็คิดเอาไว้ก่อนว่า คนที่เราอาจจะมีโอกาสไปเจอเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถมากกว่าเรา เมื่อเราคิดเอาไว้แบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรามีการป้องกันตัวเอง เราจะมีความไม่ประมาทแล้วก็เลือกทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองมากที่สุดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราแบมือแบบนี้ เราไปเจอกับคนที่เขามีทักษะที่ค่อนข้างมาก เขาผ่านการต่อสู้ในชีวิตจริงเนี่ยมามากกว่าเราเนี่ย มันจะทำให้ถ้าเกิดว่าเราดึงมือกลับช้า หรือว่าเรายืดมือมากเกินไปเนี่ย แล้วเขาเผลอจับแขนเราได้เนี่ยจบเลยนะฮะเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยบางทีเขาจะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดเขาจับได้ปุ๊บ คนที่โดนจับอย่างเราเนี่ยก็จะมีวิธีการเอาออก ดังนั้นเขาก็คงจะมีวิธีที่จะจับแล้วก็เข้าหาตัวเราในทันที หรือไม่เขาจับ แล้วก็มีวิธีในการไม่ให้เราเนี่ยคลายมือออกได้ การที่เรากำมือเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นการลดเป้าไม่ให้อีกฝ่ายนะจับง่ายขึ้น เราดูในกล้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแบมือแบบนี้เนี่ยเป้าที่เห็นเนี่ยมันใหญ่ใช่ไหมทำให้อีกฝ่ายเนี่ยแม้ว่าเราจะขยับหน้าหลังหรือว่าเราจะขยับอย่างรวดเร็วแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่อีกฝ่ายเนี่ยเขาจะเห็นเป้าชัด มันจะทำให้จับง่าย แต่พอเรากำแบบนี้เนี่ยบางทีปุ๊บเราเย็บเราหลบปุ๊บเราเฉียงเฉียง แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เป้ามันดูเล็กลง แล้วอีกฝ่ายจะคว้าจับยาก รวมถึงถ้าเกิดว่าเรายืดมือไปแล้วแล้วโดนจับเนี่ยพอเรายังกำมืออยู่แบบนี้เนี่ยมันยังมีโอกาสที่เราจะใช้แรงหรือว่าบิดรูปมือในการสะบัดออกกดออกหรือว่าคว้าออกได้ง่ายกว่าที่เราจะแบเอาไว้แบบนี้นั่นเองนะครับ ในส่วนของการตั้งท่าเนี่ยผมจะตั้งมือหน้าและมือหลัง มือหน้ามันจะเป็นมือที่เหมือนกับตัวรับสัญญาณนะครับ ก็คือมันจะต้องเป็นตัวที่คอยใช้ในการปัดป้อง ปัดบล็อก แล้วก็เป็นตัวหลอกล่ออีกฝ่ายได้ด้วยนั่นคือสำหรับมือหน้า มือหน้านี้ผมจะให้ห่างจากตัวเนี่ยประมาณหนึ่ง อยู่ในระยะที่เราสามารถขยับศอกได้โดยถนัด เพราะว่าลองคิดดูถ้าเกิดว่าเราห่างแบบนี้เนี่ย การขยับศอกของเราเนี่ย มันจะรู้สึกแปลกๆ แล้วเวลาที่สมมุติเราจะสับศอก มันจะทำให้แรงที่เราจะใส่เข้าไปในศอกเนี่ย ไม่สามารถใส่แรงพุ่งเข้าไปข้างหน้าได้อย่างเหมาะสมเหมาะควร หรือถ้าเราชิดแบบนี้ การที่เราชิดแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่า การจะออกอาวุธส่วนอื่นเนี่ยมันออกง่าย แต่ปัญหาคือ 1. มือมันบังสายตา มันบังการมองเห็น แล้วข้อที่ 2 ก็คือถ้าเกิดตั้งแบบนี้เนี่ยแล้วเราโดนอัดเข้ามาแรงๆนะฮะ มันอาจจะทำให้มือเราเองเนี่ยกระแทกหน้าตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราเกร็งไม่ทันหรือว่าแรงที่เราโดนเนี่ยมันมากเกินกว่าความแข็งแรงของร่างกายเราจริง ๆ ก็อันตราย จะยืดไปก็ไม่ได้ ดังนั้นให้เรารักษาระยะห่างพอประมาณ มือให้มีระยะปลอดภัยสามารถยกขึ้นมาคุ้มหัวได้นะครับ ให้มันสามารถคุ้มหัวแล้วก็สามารถกดลงมาบอกข้างล่างได้ มือหลัง ป้องกันตรงส่วนของเชิงตรงนี้เอาไว้นะครับ เชิงนี้เอาไว้ เพราะอะไร เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยจุดที่เรามักจะเห็นในข่าว เป็นอันตรายถึงอัมพาตหรือเป็นอันตรายถึงชีวิต ก็คือบริเวณหลังหูช่วงนี้ บริเวณ รวมเส้นประสาทคือตรงช่วงหลังคอตรงนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมว่าข้างหน้าเนี่ยมี2เป้าที่อันตรายมากๆ ก็คือหลอดลม หลอดลมของคนเราเนี่ยจะเป็นจุดที่มันสามารถคงรูปหลอดลมได้ด้วยโครงกระดูกอ่อนนะฮะโครงกระดูกอ่อนเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น ถ้าเกิดโดนอัดเข้าเต็มๆอย่างเช่นโดนใส่ปั้งมันก็มีโอกาสที่กระดูกอ่อนตรงที่เขาค้ำรูปทรงของหลอดลมอยู่เนี่ยขาดหรือว่าหักได้ และก็ยังมีตัวลิ้นปี่ด้วย ตัวลิ้นปี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อันตรายมาก ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องปิดให้มิด ปิดให้มิดก็คือตรงคอเนี่ย เราจะต้องฝึกใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้นะครับ ใช้กล้ามเนื้อส่วนช่วงไหล่หรือว่าช่วงหลังให้ได้ด้วย เวลาที่เราโดนโจมตีมาหรือว่าเราต้องการที่จะบล็อกตรงคอเนี่ย เราสามารถใช้วิธีการย่อตัวลงนิดนึงนะย่อตัวย่อคอนิดนึงแล้วก็ขยับกล้ามนี้ ขยับกล้ามเนื้อส่วนนี้นะฮะในการยกขึ้นมาปุ๊บบล็อกได้นะฮะ เห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องยกแขนขึ้นมาบังนะฮะแต่ว่าเรายกแค่นี้ปุ๊บเรายก การที่เรายกแค่นี้เนี่ยมันทำให้ตัว มือของเราเนี่ยยังปกป้องหน้าเราได้อยู่นะฮะยังปกป้องหน้าเราได้อยู่ แต่ว่าตรงคอเราเนี่ย สมมติว่าอีกฝ่ายต่อยมาเนี่ยเขาก็จะ ฉลับ มันจะไม่โดนเข้าคอเราเต็มๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นการป้องกันในระดับหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยย้ำนะครับว่าในระดับหนึ่งข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะบล็อกได้ แล้วถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาสามารถที่จะต่อยพ้นผ่านหรือว่าเตะหรือออกอาวุธต่างๆ พ้นผ่านมือหน้าเรามาได้แล้วเนี่ย มือหลังนะครับ มือหลังเนี่ยจะเป็นมือที่คอยคุ้มกัน แต่ว่าในการคุ้มกันนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้มือหลังเนี่ย ปัดท่านี้ได้หรอกครับ เพราะว่าการที่เราจะเอามือหลังเนี่ย ปัดท่านี้เนี่ย ผมพูดเลยว่าส่วนใหญ่แล้วบล็อกไม่ค่อยอยู่นะฮะ เราอาจจะต้องใช้วิธีการที่ถ้าเกิดว่าเขาผ่านมือหน้าเรามาได้ปุ๊บ เราอาจจะต้องทำการยกศอกนะครับ ยกศอก ปิดหู ปิดคอ แล้วก็การยกศอกเนี่ย มันไม่ใช่การยกท่านี้นะครับ ถ้าหากว่ายกท่านี้เนี่ยหน้าเปิดนะฮะ ก็อันตราย มันคือการที่เรายกแล้วก็บิดตัวนะครับ เราต้องบิดตัวเฉียง พอบิดตัวเฉียงเสร็จปุ๊บ เราเอาตัวแขนแล้วก็ตัวศอกเนี่ยสับนะสับไถเพื่องัดขึ้นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเขาต่อยมาทางฝั่งนี้นะ ถ้าอีกฝ่ายเขาต่อยมาทางฝั่งนี้เนี่ย เราเอามือข้างนี้ด้วยนะครับ กลับมาบล็อกให้ได้มากที่สุดนะครับ บล็อกคอบล็อกหูไว้ แล้วก็ใช้ศอกตรงนี้ กับ เนี่ยไหมฮะกันหน้า และตรงนี้ป้องกันหน้าไถหน้าขึ้นมาชึบ แล้วก็บล็อกนะครับพอบล็อกอย่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ สวนก็คือกด แล้วก็สวนเข้าไปข้างหน้าได้ อย่างนี้นะฮะ พึ่งอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ได้เสียบปั๊บ บล็อกสวนกลับไป ก็จะเป็นในกรณีที่อีกฝ่ายเนี่ยชกหรือว่าเตะหรือว่าออกอาวุธล้ำมือหน้ามามือหลังก็จะเป็นตัวที่คอยบล็อกแล้วก็ปิดอย่างกระทันหันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาล้ำมาได้แล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะพุ่งเข้ามาแล้วก็ใส่เราอย่างนัวเลยนะฮะเราอาจจะต้องพอบล็อกปุ๊บบางทีเนี่ยเราบล็อกเฉยๆมันก็ไม่อยู่เพราะว่าพอเขาเข้ามานัวปุ๊บเขาไม่ได้เอาแค่ตรงนี้เราเขาเอาล่างเขาถีบเขาเข่าเรานะฮะดังนั้นพอเราก้มปุ๊บเราบล็อกปิดข้างบนไปก่อนเลยพอปิดข้างบนปุ๊บตัวศอกอันเนี้ย มันก็จะคอยคุ้มกันข้างล่างเราได้คุ้มยังไงนะฮะคุ้มก็คือเราอาจจะใช้การตอก เนี่ยมันจะเป็นการที่ช่วยทำให้เหมือนกับอีกฝ่ายต้องป้องกันหรือไม่อีกฝ่ายเนี่ยเขาจะต้องยอมถอยหรือถ้าเขาไม่ถอยเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะเอาอันเนี้ย สวนกลับไปทำให้เขาเนี่ยเจ็บตัวนะฮะ พอเขาเจ็บตัวปุ๊บเรารีบใส่และรีบถอยกลับมาบล็อกนะฮะ หรือไม่เราก็ใช้การที่เรามุดเสร็จปุ๊บแล้วก็ ศอก สวนกลับมานะฮะขณะที่ข้างนี้ก็บล็อกอยู่ข้างนี้ก็สวน ก็เป็นอะไรประมาณนั้นนะฮะจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นแค่การสาธิตเฉยๆนะฮะขอให้อย่าคิดเป็นจริงเป็นจังมากคือมันก็ใช้งานได้จริงแหละแต่ว่าอาจจะเห็นภาพยากก็ให้คิดเอาไว้ว่านี่เป็นการสาธิตเฉยๆว่ามันอาจจะใช้งานประมาณนี้ได้โอเคนะฮะ ต่อมาพอเรารู้เรื่องพวกนี้ไปแล้วเนี่ยก็ก่อนจะมาพูดกันเรื่องของการส่งแรงก็พูดกันเรื่องของการทิ้งศอกก่อน จำมาไว้ว่าในศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงนะครับจะใช้อาวุธก็ดีมือเปล่าก็ดีผมจะแนะนำว่าเราจะไม่ กางศอกถางนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เรากางศอกถางเนี่ยเราสังเกตว่าแรงที่เราจะสับอาวุธเนี่ย มันจะไม่สามารถส่งได้แรงขนาดนั้นนะฮะเมื่อเทียบกับการที่เราทิ้งศอกไว้แล้วก็เสียบ นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้แล้วเราเสียบเนี่ยมันจะได้แรงมากกว่า แล้วเราจะขยับได้คล่องกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสายที่สมมุติ เขาไม่ใช่สายเตะต่อยแต่ว่าเขาเป็นสายพวกจับล็อกจับทุ่มเนี่ยการที่เราทิ้งศอกเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นการ ป้องกันการโดนล็อกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาล็อกแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะใช้ตัวศอกใช้ตัวแรงแขนเนี่ยแล้วก็ข้อต่างๆหมุนเพื่อคลายการโดนล็อกออกมาได้แต่ถ้าเรากางแบบนี้เนี่ย มันอาจจะออกอาวุธได้อยู่นะครับแต่ถ้าเราไปสู้กับสายที่เขาแบบร่างกายกำยำตัวใหญ่ๆแล้วเขาล็อกได้จับทุ่มได้เนี่ยการที่เราอ้าแบบนี้เนี่ยมันมักจะอันตรายก็คือมักจะโดนเขาจับล็อกจับทุ่มได้ซะก่อน ที่เราจะคลายออกนะฮะโอเคดังนั้นนี่ก็เหมือนกับว่าเป็นการแนะนำและกันเอาไว้สู้สำหรับสายที่เป็นหมัดมวยก็ได้หรือจะสู้สำหรับสายที่เป็นจับทุ่มก็ได้นะฮะก็ให้ป้องกันเอาไว้แบบนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะช่วยปกป้องตรง สีข้างของเรา หรือว่าข้างใต้จักแร้ ในส่วนของข้างใต้จักแร้หรือว่าสีข้างเนี่ยลองจับดูนะครับ มันเป็นจุดที่ประสาทสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะไว แล้วก็กล้ามเนื้อเราจะค่อนข้างบาง ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราโดนใส่ศอกเข้ามา หรือว่าเราโดนอัดเข้ามาตรงนี้มันจะทำให้เราร่วงง่าย เพราะว่าเราจะรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ คือเหมือนกับมันค่อนข้างไวต่อความรู้สึกนะฮะโดนอัดตรงนี้ค่อนข้างจะร่วงง่ายเลย การที่เราทิ้งศอกเอาไว้เนี่ยก็ระวังได้ พอประมาณ ต่อไปเรื่องมือกลับมาอีกนิดนึงคือผมเนี่ยจะไม่ตั้งแบบนี้ ถ้าเราตั้งแบบนี้นะครับหรือว่าเราตั้งแบบนี้นะครับมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยเปิดใช่ไหมดังนั้นผมจะ ให้ตัวมือของเรา มันอยู่ประมาณหางคิ้วของอีกฝั่ง อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมใช้มือขวานำก็จะให้มือขวาเนี่ยอยู่ประมาณหางคิ้วฝั่งซ้าย ถ้าเกิดว่าผมใช้มือซ้ายนำผมก็จะใช้มือซ้ายเนี่ยอยู่ประมาณหางคิ้วฝั่งขวา ประมาณนี้ห่างพอประมาณ ถ้าเกิดว่าเราชิดแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าข้างในกล้องเนี่ย เป้ามันจะเปิด แต่ถ้าเราห่างๆแบบนี้เป้ามันจะแคบลง แต่อย่างที่บอกถ้าห่างเกินไปเนี่ยอีกฝ่ายคว้าจับได้ ดังนั้น อยู่พอประมาณพออยู่พอประมาณเนี่ย มือมันจะไม่บังสายตานะครับ แล้วมันก็จะบล็อกได้พอประมาณเลย อย่างนี้ ถ้าอีกฝ่ายต่อยเข้ามาหรือเตะเข้ามาฝั่งนี้ยังพอย่อนิดๆแล้วก็ดันเข้าไป เราไม่จำเป็นที่จะต้องยกมือไปบังนะฮะเราอัดแรง แล้วก็ใช้ส่วนของข้างแขนเนี่ย อัดเข้ามาแค่นี้เนี่ยก็สามารถจะบล็อกได้พอประมาณแล้ว ถ้าเขาใส่เข้ามาฝั่งนี้เนี่ย ยังสามารถจะบิดตัวแล้วก็อัด ฝั่งนี้ได้ หรือใช้แขนฝั่งนี้ช่วยอัด เพื่อบล็อกได้อยู่นะฮะ ก็จะเป็น ประมาณนั้น ต่อมาเรื่องของการส่งแรง อย่างที่เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเวลาที่ผมทำให้ดูเนี่ยแรงมันจะเหมือนกับการตึกตึกตักตัก เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย การใช้กล้ามเนื้อออกอาวุธต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่การเหวี่ยง ถ้าเกิดว่าเราเหวี่ยงเช่นเหวี่ยงแบบ เหวี่ยง เราจะสังเกตว่ากว่าที่เราจะเหวี่ยงไปเนี่ยหนึ่งมันช้าสองเราลองสังเกตดูว่าแรงที่เราส่งออกไปเนี่ยมันโดนเป้าหมายเนี่ยมันจะโดนประมาณหนึ่งแต่มันจะรู้สึกเหมือนกับมันมีแรงที่ทิ้งอยู่ในแขนเราทิ้งอยู่ในร่างกายเรา มันจะไม่รู้สึกว่าแรงนั้นเนี่ยส่งออกไปได้อย่างสมบูรณ์และมันจะเริ่มเจ็บ พอเราทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มเจ็บร่างกายเจ็บกล้ามเนื้อ มันจะไม่เหมือนกับการที่เราส่งแรงได้อย่างหมดจด ส่งแรงได้อย่างหมดจดก็คือ ร่างกายคนเราเนี่ยให้เราคิดเสมอว่ามันมีจุดกำเนิดแรง จุดกำเนิดแรงก็คือจุดที่เราตั้งใจให้เป็นจุดกำเนิดแรง อย่างเช่นผมตั้งใจบอกว่าผมอยากจะใช้แรงจากตัวกล้ามเนื้อนะฮะหลังตรงส่วนนี้ แล้วก็เป้าหมายคือให้ออกมาทางมือ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะใช้แรงกล้ามเนื้อส่วนนี้ในการหดเกร็งพอหดเกร็งกล้ามเนื้อเสร็จปุ๊บ มันก็จะ เกิดแรงขึ้นตรงนี้กล้ามเนื้อส่วนนี้เราจะแข็งขึ้นมาทันทีแต่เวลาที่เราต่อยออกไปเนี่ยเราจะทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลาย พอมันผ่อนคลายเสร็จปุ๊บให้แรงเนี่ยมันไปกระแทกแล้วก็กดเข้าสู่เป้าหมาย อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ อย่างนี้นะฮะปึ้ง พอเราส่งแรงไปแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้จากกล้ามเนื้อที่มันแข็งอยู่เนี่ย เหมือนกับแรงมันไหล ออกไปทางมือหรือว่าทางเป้าที่เราต้องการแล้วตัวกล้ามเนื้อที่มันแข็งอยู่มันก็จะผ่อนลงมันก็เลยเรียกว่าการระเบิดแรงหรือว่าการหดเกร็งกล้ามเนื้ออย่างฉับพลันการทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนมันคือการอัดออกซิเจนเข้าไปในมัดกล้ามเนื้อแล้วมันก็จะมีความรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยยิ่งเราใส่แรงมากเนี่ยมันก็ยิ่งเหนื่อยแต่ความเหนื่อยนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พักสักแป๊บก็หายหายใจแป๊บๆก็หายแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับการที่เราออกแรงไม่ถูกต้องถ้าเราออกแรงไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเจ็บจากเจ็บแล้วจะอักเสบพออักเสบเนี่ยมันจะกลายเป็นความเจ็บปวดในสุขภาพระยะยาวนะครับก็ฝึกเอาไว้ด้วยการฝึกเนี่ยเราควรจะฝึกออกแรงให้ได้ ทุกๆส่วนของร่างกายคือคนเราอาจจะคิดว่าอาวุธของหมัดมวยเนี่ยคือ หมัด แขน ศอกใช่ไหมครับสำหรับส่วนบน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่านั้น เราควรจะฝึกให้ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเราเลยในการส่งแรงให้ได้นั่นก็คือตั้งแต่กล้ามเนื้อส่วนไหล่กล้ามเนื้อส่วนอกกล้ามเนื้อส่วนท้องหรือว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนก็ตามเราควรจะส่งได้อย่างเช่นผมจะใช้ส่วนนี้นะครับกล้ามเนื้อส่วน หัวไหล่เลยกดเข้าไปก็คือ นี่ฮะกด นี่หรืออกก็คือ อัดเข้าไปมึง อก นี่ฮะอก อย่างนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนก็ได้ถ้าเกิดว่าเราโดนจับด้านหลังเราก็ใช้กล้ามเนื้อหลังบวกศอกทุงได้ก็คือ นี่นะ อย่างนี้ศอกปึ้ง พอเราปึ้งเสร็จแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะมุดต่างๆนานาได้ที่เราจะต้องฝึกแบบนี้เนี่ยสาเหตุมันมาจากเพราะว่าในการต่อสู้ด้วยหมัดมวยเนี่ยถ้าเกิดเราโดนจับล็อกหรือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะไม่มีระยะมากพอให้เราง้าง ดังนั้นเราจะต้องฝึกที่จะเหมือนกับสร้างแรงขึ้นมาเองก็คือใช้การหดเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยทำให้มันเกิดแรงให้ได้มากที่สุดฝึกนะฮะถ้าเกิดว่าเราโดนจับล็อกเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเรามัวแต่มุ่งการว่าง้างเสียบง้างเสียบแรงมันไม่พอสร้างความเสียหายเราก็เลยต้องฝึกให้ มันสามารถสร้างแรงในระยะที่สั้นที่สุดได้เช่น แค่นี้นะฮะแขนผมตั้งอยู่ท่านี้สมมุติว่าอีกฝ่ายล็อกข้างหลัง นี่เลยกดปึ้ง ก็คือใช้แรงจากร่างกายส่วนนี้ใส่เข้ามาตรงกล้ามเนื้อส่วนนี้แล้วก็สอกเข้าไปปึ้งพอเราปึ้งเสร็จแล้วเนี่ย บางทีนะมันอาจจะมีช่องทำให้เราสามารถมุดหรือว่าสามารถทำให้เราคลายตัวออกมาได้นิดหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยฝึกเอาไว้นะฮะ ฝึกการใช้กล้ามเนื้อทุกๆส่วนเลย แม้มันจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับผม โอเค วันนี้ก็มาเล่าแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ยังไม่ครบขออีกนิดหนึ่งนะฮะ การฝึกผมเข้าใจว่าคนที่ไม่เคยฝึกมาก่อนเนี่ยมันอาจจะฝึกยากในวิธีการฝึกการส่งแรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเร่งแต่จะไปเอาแรงๆเร็วๆเลยเนี่ย มันจะเป็นการกดเข้าไปแต่มันจะไม่ใช่การส่งแรงให้เราคิดภาพแบบนี้ก่อนขั้นแรก ลองต่อยยืดไปตรงๆก่อนเอาตรงๆเลยนะฮะต่อยตรงๆเลย พอเราต่อยตรงๆไปแบบนี้เนี่ยลองผ่อนคลายกล้ามเนื้อยังไม่ต้องใส่แรงใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ปล่อยไปนะฮะปล่อยชิวๆปล่อยเบาๆเสร็จปุ๊บ เราเริ่มทำช้าๆพอเราทำช้าๆเนี่ยจับสังเกตว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างที่ใช้ในการต่อย อย่างเช่นพอเราทำท่านี้เนี่ยกล้ามเนื้อส่วนนี้ กล้ามเนื้อส่วนนี้นะฮะ กล้ามเนื้อส่วนนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มีความแข็งขึ้นแล้วก็ยืดแล้วก็ เนี่ย หดยืดออกไปตอนที่เราชก ดังนั้นเนี่ยให้เราโฟกัสกล้ามเนื้อส่วนนั้น แล้วลองนำแรงมาเสริมมันอย่างเช่นใช้แรงจากกล้ามเนื้อส่วนหลังกล้ามเนื้อหลังส่วนนี้ แล้วลองคิดภาพว่าให้หดเกร็งกล้ามเนื้อส่วนนี้ พอเราหดเกร็งกล้ามเนื้อแล้วนะหดเกร็งแล้วนะพอเราหดเกร็งกล้ามเนื้อส่วนนี้ปุ๊บให้เราคิดภาพว่าเราจะคลายกล้ามเนื้อส่วนนี้อย่างฉับไวในเวลาที่ มือเนี่ยหรือว่าอาวุธที่เราจะออกเนี่ยไปถึงเป้าหมายแล้ว โอเคนะแข็งอยู่ปุ๊บ นี่นะ ป้างก็คือพอมันไปถึงเป้าหมายเนี่ยให้เรา ดึงแรงบีบแรงให้มันเกร็งกล้ามเนื้อตรงเป้านั้นเสร็จแล้วก็ผ่อน เนี่ยพอเราโดนปุ๊บแข็งปากแล้วก็ผ่อน เบาแข็งปุ๊บนี่นะ พอเริ่มแข็งปุ๊บเราผ่อนนิดนึงผ่อนแล้วก็ไปแข็งอีกทีตอนถึงเป้าปึ้งแล้วก็ผ่อน นะแบบนี้นะครับฝึกแบบนี้อย่าเอาแรงเนี่ยไปโถมแบบว่าให้มันแรงแบบแข็งแล้วก็แข็งให้เราผ่อนโอเคเสร็จแล้วเริ่มแบบว่าจับความรู้สึกว่าโอเคเราจะเกร็งกล้ามเนื้อยังไงให้มันแข็งแล้วเราก็ผ่อนกล้ามเนื้อลง วางไปถึงเป้าหมายก็คือชกไปถึงเป้าหมายตอนจังหวะที่ มือของเรากำลังถึงเป้าหมายนั้นน่ะให้เกร็งกล้ามเนื้อขึ้นมาตรงเป้านั้นแล้วก็ผ่อน แล้วมันจะพบว่ามันจะมีแรงกระแทกที่มากกว่าที่เราไปอัดมันตั้งแต่แรกนะฮะ นี่นะ1 2 1 2 1 2 3 4 5นี่นะฮะ ปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ ให้เราฝึก ทำแรงแบบนี้เริ่มจากช้าๆเบาๆ จับรายละเอียดในการ ฝึก ฝึกฝึกแล้วมันก็จะได้เองโอเคท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วย หวังว่าจะเป็นประโยชน์จริงๆ นี่ผมถือว่าค่อนข้างนะฮะ ถึงจะยังไม่ได้ละเอียดมากก็ตาม แต่ผมคิดว่าค่อนข้างละเอียดมากพอแล้วล่ะ ที่คนดูน่าจะพอเข้าใจแล้วก็ อาจจะนำไปปรับใช้กับวิชาของตัวเองได้นะฮะ รอพอสมควร ส่วนใครที่ไม่ชอบนะครับ ใครที่ไม่ชอบก็ข้ามคลิปนี้ไปเลย ถ้าอยากจะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพด้วยนะครับ ขอย้ำอีกทีวิชามวยหรือว่าวิชาต่างๆนานาเนี่ยของแต่ละชาติหรือของแต่ละคนเราอย่าไปดูถูกเขาโดยเด็ดขาด เพราะว่าตัววิชาทุกวิชามีความสวยงาม แต่ว่ามันก็มีความยากในแบบของตัวเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือไม่ หรือว่าจะทำให้วิชานั้นเนี่ยแพรวๆขึ้นมาได้หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้เป็นหลักๆเลยนะครับ ดังนั้นก่อนจะคอมเมนต์ก็คิดกันให้ดีๆ แล้วก็ พิมพ์กันด้วยความสุภาพด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ